บอนสีเก้าทัพ บอนสีที่มีชื่อมาจากสงครามครั้งสุดท้ายของประเทศไทย อดีตเคยมีราคาแพงมาก เราไปดูความสวยของบอนสีเก้าทัพกันค่ะ